เราเพิ่งมา อยู่ที่แม่เปิ้ล เอาละครับชุมตะวงนำอยู่ 1-0 ชุมตะวงจะได้เสิร์ฟนะครับแต่แต้มไหลนะครับไหลเสิร์ฟก็ได้ เซตได้จังหวะสองรับบอลได้เอาไปชุมตะวงรับได้จังหวะสองทำได้ไหมผ่านกลับมาอยู่ที่แม่เปิ้ลเปิ้ลพลิกมาเอา ขอนำหนีออกเป็น2-0 ชุมตะวงสืบต่อ ชุมตะวงรับจังหวะหนึ่ง สองบอลเข้าไหมยังเข้าไม่ได้ ชุมตะวงปัดมาจังหวะสุดท้ายโอ้โห นี่ห่างไปเลยนะครับ สุดท้ายทิ้งให้แม่เปิดได้ ตามเดินมาเป็น1-2เปลี่ยนเสิร์ฟครับเปลี่ยนเสิร์ฟเป็นของแม่เปิดจะได้เสิร์ฟ แต่เสิร์ฟหรือไม่เกี่ยวนะเป็นการแข่งขันแต้มไหลนะครับเสิร์ฟย้อนเข้ามาเสิร์ฟไม่ได้จังหวะสุดท้ายเป็นบอลขึ้นเข้ามาได้บอลขึ้นไปอย่างรวดเร็วแล้วเบิ้ลขึ้นมาลูกนี้ตบตัวจ้องกันมาได้ชุมตะวงตั้งไปตบอีกทีโอ้โห เป็น2-2เอาละครับสุดตื่นเต้นแล้ว โอ้โหนะครับ15 แต้มแรกใครจะได้ก่อน เปลี่ยนแปลงนี่กลับแดนเลยนะครับเริ่มโดยแม่เบิร์นแม่เบิร์นเริ่มมา เดี๋ยวไปเองนะครับเป็นแต้มให้กับชุมตะวงขึ้นนำเป็น3-2เป็นลูกเสิร์ฟของชุมตะวง ชุมตะวงจะได้เสิร์ฟโดย หมายเลข6ขามาแล้วสวยงามจังหวะสองแล้วงัดข้ามมาเลยแล้วชุมตะวงตามไปจังหวะสองเซตขึ้นมาแม่เบิร์นตั้งไว้ลูกนี้จะได้ตกไปแล้วก็สุดท้ายตกมาย้อนหลังไปชุมตะวงตั้งขึ้นมาใหม่แล้วสุดท้าย แม่ลูกนี้เซตไม่ผ่านครับแล้วก็ออกที่3-3เอาละสนุกตื่นเต้นเร้าใจนะครับไอ้พลาดแม่น8 แต้มแรกนี่โอกาสทองหลุดลอยไปเลยแม่เปิดจะได้เสิร์ฟแม่เปิดเสิร์ฟข้ามไป โอ้โหเป็น4-3มานะครับพิจารณากับแม่เปิดขึ้นนำแล้วตอนนี้ อาการอยู่ที่แม่เปิดจะได้เสิร์ฟอย่างต่อเนื่อง แม่เปิดเสิร์ฟลูกที่4แล้วก็ข้ามมาแม่ชุมบงรับได้แม่เปิดตั้งจังหวะ1 2ข้ามไปชุมบงตั้งไว้ได้หมายเลข3เส้นขึ้นมาแล้วตบลูกนี้ยังไม่ลงคุณยังไงเปิดขึ้นมาตั้งจังหวะสุดท้ายข้ามไปชุมบงตั้งรับขึ้นมาแล้วขึ้นไม่ได้เส้นลงมาแม่เปิดได้จังหวะเดียวยังเกี่ยวได้1 2 ทีแล้วก็จังหวะเดียวลงไปตั้งอีกทีแล้วขึ้นออก คะแนนนี้เป็นของแม่เปิ้ลโอ้โหเป็น 5-3เอาละครับแม่เปิ้ลเริ่มขยับหนีห่างไปเรื่อยๆความกดดันให้กับ เราโอ้เจ้าโอ้กลับไป ลูกนี้เสียดายครับเป็นสกอร์ให้กับชุมตะบงง่ายๆครับเป็น4-5เอาละครับคู่นี้ โอ้โหแดงเดือดจริงครับคู่นี้เป็นลูกเสิร์ฟของชุมตะบง เอามาเปิด เอาเป็นภาคบอลมาภาค สกอร์ไปเท่าไหร่6-4แม่ผัดกันเสียครับตัวของทีมไม่น้อยนะแล้วเซ็ตเอามาได้ไหมจังหวะสุดท้ายชุมตะบงเปิดมา เปิดยังไม่ได้จังหวะสองข้ามไปก่อนชุมตะบงก็ยังรับได้อยู่จังหวะเล่งเอาลองข้ามมาแม่เปิดตั้งสวยๆแล้วเซ็ตไหมไม่เซ็ตข้ามไปก่อนชุมตะบงเซ็ตลูกนี้เดินมาตั้งสวยแล้วก็ขึ้นตบลูกนี้ยังไม่โดนเลยชุมตะบงรับไม่ได้ชุมตะบง เป็นผลงาน เอาฟุตบอลลงสนามเดียวดูแล้วเหนื่อยใจจังเลย เอาผู้บรรยายลาดยาวหายไปไหนแล้ววะเนี่ย ผมว่าดูวอลเล่ดีกว่าวะ บอลไม่ค่อยมันกว่าดูแล้วฮะ รอเชียร์วอลเล่ทั้งคู่เอาฟุตบอลลงสู่สนามครับ ฟุตบอลคู่ ชิงที่3แม่เปิ้ลชุมตะบง ลงสู่สนามแล้วเป็นยังไง โอ้ไม่ตัวได้ไหมเนี่ย อะไรก็ไหนวะเนี่ย สนามบอลเนี่ย ชักโมงชักเมาแล้วชุมตะบงเปิดยาวๆมาจังหวะหนึ่งรับได้แล้วสองได้ขึ้นมาสามข้ามมาได้ชุมตะบงตั้งนี้จังหวะสองแล้วสามไม่ได้ตบเห็นข้ามมายัง ใช้เข้าแล้วยังไปได้อยู่แต่ว่าดึงได้สองข้ามมาแต่ผลยังรับได้แล้วซัดข้ามไปเลยชุมตะบงตบไปได้ยาวมา โอ้โห ลูกนี้เป็นของชุมตะบงเสมอกันที่7-7เอาแล้วคะแนนจี้ก้นกันมาแบบสูสีรู้ดีจริงเป็นลูกเสิร์ฟของชุมตะบงโดยหมายเลข79จากเปิดลูกนี้โดยลูกเสิร์ฟมีสกอร์ขึ้นนำกันมาครับตบยาวเลยแล้วแม่เบิร์นรับได้จังหวะสองยาวข้ามไปชุมตะบงตั้งมาจังหวะหนึ่งสองข้ามไปก่อนจังหวะสองแล้วสองสามได้ไหมแม่เบิร์นจังหวะรับกลับไม่ได้ชุมตะบงยังตั้งรับไม่ได้อยู่แล้วมาเจอยาวมาเจอจัดจังแม่เบิร์นตัดงัดไปโชว์ความหลังกันชุมตะบงตั้งยาวๆแล้วยอดตบยาวตบยังตั้งรับไม่ได้แม่เบิร์นยาวไปหลังเข้าออกหลัง โอ้ แม่เปิลแรงตะเลิดออกหลังไป ขึ้นนำอีกแล้วครับชุมตะบงโอ้แม่เปิลนะครับจำอยู่8-7สลับแดนแม่ โอ้โหไปเลยขอสกอร์แรกมันมาเสมอ1-1แล้วชุมตะบงตั้งไว้ได้จังหวะ2 3ผ่านไปแล้ว ไม่ได้ครับเปิดให้แม่เปิลขึ้นนำเป็น9-8แล้วก็แม่เปิลขึ้นนำแล้วตอนนี้แม่เปิลเสิร์ฟยาวมาชุมตะบงรับได้จังหวะ2แล้วครับชุมตะบงตบยาว แม่ไม่พ้นตาข่ายนะครับหนีห่างไปเป็น10-8เอาแล้วครับอาการแม่เปิลเป็นต่อแล้วตอนนี้ แล้วจะขอเวลานอกไหมเอา บอต้อขอเวลานอกครับเอาละครับตอนนี้โค้ชผู้จัดการทีมส่งสัญญาณขอเวลานอกสกอร์สูสีนะครับไอ้ชนะนี่เข้าไปชิงชนะเลิศ อ้าวฟุตบอลไม่มีใครลงสนามเลยใช่ไหม ไฮไลท์อยู่ที่วอลเลย์บอลแล้วตอนนี้
ฟุตบอลคู่ชิงที่3นะครับระหว่าง
บอลชิงที่3แม่เปิลกับชุมตะบง
แอปเปิลกับชุมตะวงครับ เชิญลงสนามได้เลยนะครับ
ของเราชิงที่1ใจเย็นพี่ อ้าวฟุตบอลลงสู่สนามครับหรือจะไป
ฟุตบอลลงที่สนามเลยนะครับ
ไปก็ดีว่ะไม่เหนื่อย โอ้ยจริงๆวอลเลย์บอลนี่น่าจะมีคู่ผสมมะเนี่ย เสียดายนะมัวไปพากบอลอยู่เมื่อเช้านี้ ดูงี้มาดูวอลเลย์ก็ดีแล้ว รายการตอนนี้แม่เปิลจะได้ เสิร์ฟ เปิลนำอยู่นะครับ10-8คุณวงรับได้จังหวะ1 2ข้ามได้ไหมข้ามไปได้แม่เปิลรับได้จังหวะแรกแล้ว2ย้อนมาหลังเซตบอลก็ไม่ได้แม่เปิลส่งมาแล้วจังหวะ2ตบลูกนี้โอ้โห แม่โดดไม่ขึ้นนะครับเอา ให้กับชุมตะบงไอ้ตื้นขึ้นมาเป็น9-10โดดเลยลูกหนักดัก เอาไปเรื่องเสิร์ฟของชุมตะบงหมายเลข3เสิร์ฟสวยครับลูกนี้ย้อนไปแดนหลังหลังตั้งไว้ได้ดันขึ้นมาจังหวะ2ข้ามมาชุมตะบงตั้งได้ไหมแล้วน้อย2-2ไม่เอาดีกว่ายัดไปไกลๆแล้วก็ตั้งเกมอะไรแม่เปิลตั้งหนีตัว3แล้วตกมาเดี๋ยวตะบงยังรับไม่ได้ชุมตะบงยัดต่อ แล้วแจกไปแล้วจังหวะ2ได้ไหม3ข้ามมาเอายังไม่เปิดไม่ได้แล้วออกโอ้โห ลูกนี้ลงข้ามเส้นโอ้ ปล่อยให้แม่เปิดขึ้นนำเป็น11-9เอาไปเป็นเสิร์ฟต่อนะครับเป็นแต้มไหลไหลมาสวย แล้วไปไม่ได้แย่มันไปได้ไม่ได้ สุดท้ายเอาบอลเข้าสู่สนามไม่ได้เนี่ยมาแรกก็เป็น12แต้มเอาละครับ ลูกนี้ลูกที่โจ เสือไม่ข้ามโอกาสเป็นของชุนวงศ์ไอ้เรื่องมาเป็น10-12นะครับ ไหนไปเรื่อยๆแม่เปิ้ลยังไงแม่เปิ้ลซัดกลับมาได้ชุนวงศ์ก็พยายามตั้งอย่างแล้วลูกไปชอบได้ไหมลูกโอ้ ไม่ผ่านตาข่ายนะครับขึ้นนำอีกครั้งเลยครับโอ้โหเป็น13-10เอาละครับ เป็นลูกนี้ยังไงโอ้ ชุนวงศ์ไม่น้อยหน้า แจกแต้มขึ้นมา อีก2แต้มเท่านั้นเป็นแม่นก ลูกนี้ พัดยาวขึ้นมาชุนวงศ์ แม่บอลแม่บอลยังรับไม่ได้ชุนวงศ์ตั้ง แต่ว่าสองแล้วตบลูกนี้โอ้โห แม่บอลรับได้แต่ว่าสองแล้วโอ้โห ไม่ผ่านครับโอ้โห เป็น12-13โอ้ อีกแต้มเดียวที่จะเป็นการดิวเลยนะครับขออีกแต้มเดียวนะครับชุมตะบงจะดิวให้ได้ครับไม่ไปให้แม่บอลนั้นหนีขาดไปได้ โอ้จะเป็น set point ไม่ได้นะครับขอดิวลูกนี้ โอ้ โค้ชต้องขอ ทำความเข้าใจกับนักกีฬาของแม่เปิ้ลนะครับ พยายามคุมสมาธิให้ได้ ขออีกลูกเดียวเท่านั้นครับแม่เปิ้ล ลูกเดียว แล้วจะเข้าสู่ set point สุดท้ายลูกสุดท้ายแล้วชนะไปเลย แต่ชุนวงไม่ยอมนะครับต้อง ดิวให้ได้อีกลูกเดียว เพื่อดิวนะครับเอาชนะ3แต้มให้ได้ ลูกนี้เป็นลูกเสิร์ฟของ ชุนตะบง วงเสิร์ฟข้ามมาเมื่อขอดิวลูกนี้ได้ไหมได้ดิวไปอะไรได้เดียว เป็นการดิว3แต้มจนได้แล้วก็ที่13-13เอาละครับสุดเต้นแล้วใครนำก่อนนี้ชนะเลยนะครับเป็น3แต้มที่ คุณค่าแล้ว แต่ ชุนวงเสียไปก่อนเป็น14-13นะโอ้โห อยู่ที่แม่เปิ้ลนะครับ ลูกนี้ set point นะครับจะทำได้ชนะไปเลยชุนตะบงจะยอมไหมชุนตะบงตบมาแล้วแม่เปิ้ลแม่เปิ้ลยังรับ อยู่ ลิเวอร์พูลอีกครั้งหนึ่งลิเวอร์พูลลูกที่3แล้วยังไงเซตได้ไปแม่เปิลยังใจเย็นอยู่ตั้งมาแล้วตบมาโอ้ แม่ เป็นได้แม่เอาชนะไปด้วย set point นะครับ15-16เกมไปแล้วนะครับเกมไปแล้วแม่สนุกตื่นเต้นเลยเจเอ้ามาดูบอลมีใครดูบอลดูเองเนี่ย